สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็มาพบกับแอดในรอบดึกนะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ สิบ กรกฎาคมนะคะ แอดก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขดีๆเอามาให้ท่านผู้ชมได้อัปเดตกันอีกเช่นเคยค่ะ เราก็ไปดูกันเลยนะคะ เริ่มต้นที่แนวทาง แอดลุงนินนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้าย สาม ตัวบนนะคะ ซึ่งก็ให้ตัวเด่นที่หลัก หก กับหลัก เจ็ด นะคะ ส่วนตัวเลขก็มี สองหกเจ็ด ห้าเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดศูนย์ และ สี่หกเจ็ด นะคะ ต่อด้วย สอง ตัวบนค่ะ ซึ่งก็มี หกเจ็ด เจ็ดศูนย์ และ เจ็ดสี่ ค่ะ ต่อด้วย สอง ตัวล่างนะคะ ซึ่งก็ให้ตัวเด่นที่หลัก สอง กับหลัก แปด ซึ่งก็มีตัวเลข ห้าสอง ห้าแปด และ สองแปด นะคะ ไปต่อกันที่แนวทางอาจารย์เพชรไพลินนะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้าย สาม ตัวบนนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม ซึ่งก็ให้ วิ่งบนที่หลัก แปด นะคะ ส่วนตัวเลขก็มี หกแปดศูนย์ หกแปดหนึ่ง หกแปดสอง และ หกแปดเก้า นะคะ ต่อด้วยแนวทางของคุณสมบูรณ์นะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้าย สอง ตัวล่างนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม ซึ่งก็ได้ให้ตัวเลขคือ ศูนย์ห้า สองห้า หกห้า และ แปดห้า นะคะ ชอบก็แคปเอาไว้ดูนะคะคุณผู้ชม แต่ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านดูช่องถัดไปนะคะ ไปต่อกันที่แนวทางสุดใจนะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้าย สอง ตัวบนล่าง งวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม ซึ่งก็มีตัวเลขที่น่าสนใจคือ แปดหนึ่ง แปดห้า เจ็ดแปด และ แปดแปด นะคะ ไปต่อกันที่แนวทางแอดกลมนะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้าย สอง ตัวล่างนะคะ ซึ่งก็ให้วิ่งล่างที่หลัก สอง ส่วนตัวเลขก็มี หกสอง ห้าสอง สี่สอง และ สองแปด นะคะ ชอบก็จดเอาไว้ดูค่ะ ไปอัปเดตชุดต่อไปกันค่ะ ซึ่งก็เป็นแนวทางเลขดังนายกนะคะ ซึ่งนายกของเราก็โดนกักตัว สิบสี่ วันหลังจากมีคนติดโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งตัวเลขเลขดังนายกก็คือ หนึ่งเก้า เก้าหนึ่ง หนึ่งสี่ และ สี่หนึ่ง นะคะ ท่านผู้ชมก็แคปเอาไว้ดูนะคะ เอาไว้เป็นแนวทางซื้อลอตเตอรี่ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ คุณผู้ชม ไปอัปเดตต่อกันที่ชุดสุดท้ายนะคะ ซึ่งก็เป็นแนวทางเฮ้ยเสาชิงช้านะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้ายสองตัวบนล่างนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม ซึ่งเด่นบนก็ให้อยู่ที่หลักหกนะคะ เลขท้ายสองตัวบนก็คือ ศูนย์หก และก็ แปดหก นะคะ ต่อด้วยแนวทางเลขท้ายสองตัวล่างค่ะ ซึ่งก็ให้ตัวเด่นที่หลักสามนะคะ เลขท้ายสองตัวล่างก็มี สองสาม และ เจ็ดสาม นะคะ คุณผู้ชม ก็จดเอาไว้ดูนะคะ เอาไว้เป็นแนวทางค่ะ ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไป ทางช่องก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ